ตั้งขากล้องก่อนนะครับ แอบแอบแอบอลิสา พาชมอะไรเหรอ ชมความมืดไง ที่เราเคยอยู่ที่บ้านแบบนั้นอลิสา <laughs> พาชมสกอร์เปียน มันมืดดีอ่ะอลิสา พาเดินชมดูรอบๆบริเวณ พูดง่ายว่า <laughs> มีลุ้น จำแก้วนี้ได้ไหม <laughs> ตอนไลฟ์อยู่ที่บ้าน จะใช้แก้วนี้ไลฟ์ประจำ พอกหน้ายังไม่ได้ล้างเลยก็เลยยังไม่ได้เอาหน้าออกกล้อง พอกหน้า ขมิ้นกับน้ำผึ้ง ไม่ได้เอามะนาวมา ก็เลยพอกขมิ้นกับผึ้ง กับน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเดือน 5 เดือน 5หรือเดือน 8 <laughs> น้ำผึ้งเดือน 10แล้ว <laughs> มาเด้อเพื่อนๆ คิดถึงกันไหม คิดถึงกันบ้างไหม ยังไม่ได้ล้างหน้าออกเลยหน้าเหนียวหนืบเลย น้ำผึ้งก็เลยยังไม่เอาหน้าออกกล้องครับ มาร์ค 3-4 วันมาร์คครั้งหนึ่งนะครับ จะมาร์คหน้ากับขมิ้น คิดถึงตอนไปดูหนังไหมเข้าโรงหนังมีป๊อปคอร์น <laughs> มาเด้อ <laughs> เดี๋ยวไปเอาน้ำร้อนก่อน